ดูสถานการณ์น้ำท่วมไปแล้วนะคะ ไปตรวจสอบสภาพอากาศกันบ้างนะคะ ซึ่งทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ
ค่ะ
ก็ได้ออกประกาศฉบับที่ 7 นะคะ เตือนหลายพื้นที่ฝนตกหนัก แล้วก็รวมถึงภาคใต้นะคะ ยังคงมีคลื่นลมแรงในอ่าวไทย แล้วก็รวมถึงมีฝนตกหนักบริเวณภาคใต้ตอนล่างด้วยค่ะ ในช่วงวันที่ 18 ธันวาคม 2557 นะคะ ไปจนถึงวันที่ 1 มกราคม 2558 ค่ะ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุม ภาคใต้และอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น ทำให้ภาคใต้ตอนล่างยังคงมีฝนกระจาย และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และปริมาณฝนตกสะสมไว้ด้วย ส่วนที่บริเวณอ่าวไทยตอนล่างนะคะ มีคลื่นลมแรง โดยมีคลื่นสูง 2-4 เมตร ขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ใกล้ชายฝั่งระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่งค่ะ ชาวเรือนะคะควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และเรือเล็กตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ควรงดออกจากฝั่งค่ะ สำหรับบริเวณความกดอากาศสูงกำลังแรงอีกระลอกหนึ่งนะคะ ได้แผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้บริเวณประเทศไทยตอนบน มีอากาศเย็นลงกับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลง 3-5 องศาเซลเซียสค่ะ